มื้อนี้ยายเอ๋กับลูกสาวมาซื้อของอยู่โลตัสจ้า มาซื้อของอันประจำเดือนจ้ะพี่น้อง ย่างเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ซะก่อน ยายเอ๋มาโลตัสครั้งสุดท้ายของครั้งล่าสุดเนาะพี่น้อง วันที่ 8 มีนา นี่ล่ะเพิ่งได้มาอีก ส่ำว่ามาซื้อของประจำเดือนจ้ะ เสื้อผ้าเด็กน้อยน่ารักคัก มายามใดต้องผ่านพี่น้อง เพราะว่ามาเบิ่งมันน่ารัก หนูเบิ่ง น่ารักวะ <laughs> ชุดเด็กน้อยแหม ลูกสาวว่า อันสมัยหล้าคือบ่มีจั่งซี้แหน่แม่ พุ้นนะ มีอยู่แต่แม่บ่ได้ซื้อให้ <laughs> มันไปลอง <laughs> สวยบ่ลูก ชุดเด็กน้อยเนาะ สวยเนาะ <laughs> สมัยหมู่หล้าแม่ซื้อแต่เสื้อตัวละ 5 บาทให้ใส่เนาะ <laughs> บ่ได้ใส่ดอกชุดอัน ชุดโลตัสนะ
ใส่แต่ชุดบิ๊กซี
ชุดมันน่ารักแท้ มาซื้ออันของสดจ้ะพี่น้อง ไปใส่ตู้เย็นไว้จ้ะ ขนมเค้กคือเป็นตาแซ่บแท้
เหลือเพียง 169 บาท น้ำแร่โลตัส เหลือเพียงแพ็คละ 59 บาท โลตัสกระดาษชำระ เหลือเพียงแพ็คละ 28 บาท และสินค้าลดราคา
ใส่สงกรานต์เนาะลูก เอาเนาะ ใส่สงกรานต์น่ารักเด้ล่ะ
ได้แล้วนะคะ
มันก็มีหลายสีเด้ลูก พุ้นๆ สีส้มน่ารัก ไว้แต่ใส่สงกรานต์เด้ลูก เออ นี่ๆๆ น่ารักดี <laughs> ไป วันนี้ไปคิดเงินก่อน อุ้ย หนูเสื้อตัวนี้น่ารัก โอ้ ก็โตใหญ่ค่ะ
น้ำปลาร้าแม่เหรียญ ติดเหรียญ แซ่บนัวให้ทุก
ยายเอ๋แวะมาเบิ่งอันต้นไม้จ้า อันพี่ต้นทับทิมอยู่แถวใดค่ะ แม่น
ต้นละ 50 บาทครับ
แม่นอยู่จ้ะ ลาวว่าวังหัน แต่ว่ามันอยู่มุมใดซั่นเด้ อ๋อ นั่นๆๆ เหลียวเห็นแล้ว เหลียวเห็นแล้ว อันต้นบักม่วงอยู่โซนใดคะพี่ บักม่วงอยู่ มีต้นผักอีหุ่มบ่
บ่มี
บ่มีเนาะ มีแต่ต้นทับทิม
ทับทิม บักม่วง บักมี่ บักสีดา บักนาวอะไรนี่
จ้ะ เดี๋ยวหนูเบิ่งต้นทับทิมกัน เขาเอิ้นพันธุ์อีหยังนี่
ทับทิมสยาม
ทับทิมสยาม ต้น 50 บาทบ่ค่ะ ถ้าจักช่วงอันพฤษภานี่มันยังสิยังมีบ่พี่ มันยังสิเหลือบ่ หรือว่ามันมีตลอดอยู่แม่นบ่
แล้วแต่ลูกค้า บ่ ซื้อครับ มันบอกบ่ได้ครับ
บ่
อันนี้เขาเจ้ามาเอาหลายก็ เขาก็ขายไป แม่ของขายนะครับ
แม่น บ่นึกว่าแบบว่าอันบ่ พี่สิเอามาเรื่อยๆ บ่จังซี้นะ
มันนานๆ ทีเอามา
อ๋อ จ้ะ 50 ต้นละ 50 บาท มันเป็นอันใส่แดงแม่นบ่ อันสีแดงแม่นบ่
ครับ ทับทิมสยาม
ทับทิมสยามติ อันพุ้นก็แม่นแม่นบ่ค่ะ
ครับ พันธุ์เดียวกัน
อ๋อ อันต้นดอกเหลืองๆ ทองอุไรต้นเท่าใดค่ะ
50 บาทครับ
50 บาทคือกัน
ครับ ต้นแคเนี่ย
แม่น ต้นแคป่าแคอ่าวเฮาเนี่ย
แคอ่าวก็ 100 ครับ
หนูมักกิน
มันกำลังออกดอกต้น
ยังว่า ต้นบักละมุดมีบ่ อันลาวมักมักเด้ ลาวบอกหนู เจ้าอย่าลืมต้นบักละมุดเด้อพะนะ
ละมุดมันก็มีต้นใหญ่ก็มีต้น
อ๋อ ต้นใหญ่นี่คือต้นส่ำใดพี่
ต้นนี้ครับนะ อยู่เลาะจันทน์นะ อยู่เลาะต้นจันทน์นะ
อ๋อ ต้นเท่าใดคะ
ต้นละ 1,000
โอ้ อันนั้นมันก็ต้นใหญ่ อันพ่อแบบว่าเฮาปลูกแล้วได้กินพร้อมเลยแม่นบ่
ครับ ลงได้เลย
นั่นบ่ แม่นบ่
อยู่ข้างๆ กันนี่ครับ ข้างๆ ต้นจันทน์เลยนะ ต้นไม้
อ๋อ ต้นละ 1,000 เลยว่าติ
ครับ
ต้นมะม่วงต้นเท่าใดคะพี่
100ครับ
ต้นละ 100 แม่นบ่
100 นะครับ
โอ้ นี่ไง มันเป็นหน่วยพร้อม <laughs> เป็นหน่วยละ ถ้าซุมต้นใหญ่ๆ จั่งซั้นเด้
100 คือกันครับ
อ๋อ หมู่นี้ก็ 100 อ๋อ หนูสิได้บอกพ่อใหญ่ไว้
แต่ชำงาแกมันก็ไปกินไวจังซี้
จ้า แม่น แม่น
เป็นหน่วยเลย
แม่น ต้นไม้ดอกไม้แม่พี่น้อง มีแต่งามๆ ต้นเทียนหยด ต้นนีออน งามงามงาม เห็นแล้วก็อยากมีบ้านไวๆ พี่น้อง อยากปลูกบ้านไวๆ อยากหาซื้อต้นไม้ต้นไหลไปปลูก โอ้ย ต้นอันนี้ยายเอ๋มักมัก ต้นอิหยังก็ต้นยี่โถแหมพี่น้อง ต้นดอกยี่โถยายเอ๋มักมัก นี่ ต้นอันนี้ยายเอ๋ก็ชอบนี่ มีแต่ต้นที่ยายเอ๋ชอบทั้งนั้นเลย งามงามงาม เข้ามาในร้านนี่มีแต่ดอกงามๆ แต่สะออนแท้ เบิ่งต้นไม้แล้วก็สิกลับบ้านจ้าพี่น้อง